สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ฮาสาดรถเอนจินนะครับหรือว่าฮาสาดรถเครื่องนะจ๊ะวันนี้เราก็อยู่กับเจ้า cbr หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับคันนี้ก็เป็นคันสีแดง ซึ่ง cbr หกห้าศูนย์ อาร์ เนี่ยก็จะเป็นโฉมใหม่นะฮะซึ่งจะมีหน้าตาเนี่ยแตกต่างจากโฉมที่แล้วนะครับเป็นไฟ แอล อี ดี ที่ มองแล้วเนี่ยสวยจริงๆนะครับหน้าตาเนี่ยมันจะคล้าย cbr พันนะฮะในตัวโฉมปีล่าสุดไม่ล่าสุดดิก่อนล่าสุดนะฮะเดี๋ยววันนี้เจ้า cbr หกห้าศูนย์ อาร์ เนี่ยมันมีความแตกต่างจาก cbr หกห้าศูนย์ เอฟ เนี่ยเพิ่มเติมยังไงบ้างเนี่ยผมพามาชมรอบๆคันแล้วกันนะ ขออนุญาตย้ายมุมกล้องนิดนึงนะฮะเดี๋ยวผมจะพามาชมรอบๆคันก่อนนะครับว่ามันมีจุดไหนเนี่ยที่เปลี่ยนไปจากโฉมเก่าบ้างนะฮะที่เห็นได้ชัดเนี่ยก็จะเป็นด้านหน้านะครับด้านหน้า ก็รูปร่างหน้าตาเนี่ยไฟหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดไฟ ให้ดูนะฮะ นี่ฮะเป็น แอล อี ดี เนี่ยเรียกที่จัดได้ว่าสวยมากฮะ นี่ฮะ เป็นแบบว่าทำเส้นๆด้วยนะ ทำเส้นๆนะฮะ ด้านหน้าเนี่ยเปลี่ยนไปชัดเจนครับหน้าเนี่ยจะเหมือนเจ้า cbr พันนะครับ cbr พัน อ่ะ แล้วก็สีแข้งเครื่องอะไรพวกนี้ก็ คล้ายๆโฉมก่อนหน้านี้นะก่อนที่เขาจะเปลี่ยนเป็นเจนนี้นะฮะ แล้วก็สิ่งที่รู้สึกเซอร์ไพรส์มากๆนะครับก็จากตัวเก่าเนี่ยก็จะเป็นโช้คหน้านะฮะโช้คหน้าเป็น upside down แล้วนะครับ จากตัวเก่าเนี่ยจะไม่ไม่ใช่อย่างนี้นะโช้คหน้าจะเป็น upside down แล้ว ซึ่งเรียกได้ว่าหรูหราขึ้นนะฮะ ตัวถัง ตัวถังน้ำมันเนี่ย เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนครับแล้วก็ถังน้ำมันเนี่ยเขาทำให้มันเล็กกว่าเดิมนะฮะเพื่อที่น้ำหนักเนี่ยมันจะลดลงไปด้วยนะฮะ น้ำหนักเนี่ยคันนี้ลดลงจากโฉมเก่าเนี่ยไปสองกิโลนะก็เรียกได้ว่าลดลงไปพอสมควรนะสองกิโลกับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ ถือว่า พอได้ฮะ อ่ะ ไฟท้ายเนี่ยก็จะคล้ายๆโฉมเก่านะฮะ ตัวหกห้าศูนย์เนี่ยมันจะไม่ใช่สปอร์ตจ๋านะครับ มันก็ จะไม่ค่อยโฉบเฉี่ยวเหมือน cbr พันนะฮะ แล้วก็ดูจากอ่า แฮนด์ก็จะไม่สปอร์ตจ๋านะมันจะขึ้นมานิดหนึ่งนะฮะ แล้วมีอะไรเปลี่ยนไปอีกครับ ทาง Honda เนี่ยบอกว่าเนี่ยภายในเครื่องนะฮะก็มีเปลี่ยนไปพอสมควร เกี่ยวกับพวก camshaft อะไรพวกนี้รายละเอียดลึกๆเนี่ยผมไม่แน่ใจสักเท่าไหร่นะใครทราบนะว่าด้านในเนี่ยเปลี่ยนอะไรมาบ้างนะครับก็ช่วยกันคอมเมนต์มาบอกด้วยนะ อ่ะโอเคฮะคันนี้เนี่ยยังเป็นท่อเดิมอยู่ ขนาดคอท่อเนี่ยก็เพิ่มขึ้นจากเดิมนะเท่าที่เท่าที่ผมทราบมานะ เท่าที่ผมทราบมา เบรกก็ยังคงเป็นนิชินอยู่นะครับ เบรกก็ยังคงเป็นนิชินอยู่อ่ะอยู่ดูรอบๆคันนะ ดูรอบๆคัน นี่ คันนี้เนี่ยเปลี่ยนโซ่มาแล้วนะ โซ่ดำหมดทองนะฮะ อ่า ยางนี้เป็นรถโซ่ทูนะ เรียกได้ว่านึบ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  นอกจากภายในตัวเครื่องเนี่ยที่อัปเกรดแรงม้าขึ้นมาแล้วเนี่ย จากเดิมเนี่ยโฉมเดิมจะอยู่ที่ เก้าสิบ แรงม้านะครับ แล้วก็โฉมใหม่เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบสี่ แรงม้าขึ้นมา สี่ แรงม้า แล้วก็น้ำหนักเนี่ยลดลงไป สอง กิโลนะครับ เรียกได้ว่ามันแรงขึ้นแน่นอนนะ แรงขึ้นแน่นอน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่หน้าจอบ้างนะครับ หน้าจอนะ นี่นะ เปิดหน้าจอมาก็สวยงามเลยนะครับ ว่ามันมีอะไรมาใหม่บ้างนะ จอเนี่ยจะคล้ายๆเหมือนเป็นจอสีนะ แต่ก็ไม่กึ่งกับว่าสีแบบว่าสีไปเลยนะอ่าโอเค ในส่วนของรุ่นนี้นะฮะ ก็จะมีเจ้า traction control นะครับขออนุญาตนะฮะ นี่ฮะ จะมีสัญลักษณ์ traction control นะฮะ ซึ่งจะมีปุ่มเปิดปิดตรงนี้ง่ายมากเลยครับ เดี๋ยวผมจะลองสาธิตวิธีการเปิดให้ดูนะ ขออนุญาตสตาร์ทรถนะฮะ อ่ะ นี่ฮะ ปุ่มตัวนี้ฮะ กดไว้เลยฮะ บึกเดียวฮะ นี่ฮะ แค่นี้ก็ปิดแล้ว ถ้าจะเปิดก็กดอีกทีนึงก็เปิดนะฮะ โอ้โห เรียกได้ว่าใช้งานง่ายนะครับ ใช้งานง่าย ง่ายกว่าดูคติเยอะมากนะ เอาลองฟังเสียงกันสักนิดนึงครับ ลองฟังเสียงกันสักนิดนึง อันนี้ท่อเดิมนะ ท่อเดิม โอ้โห เสียงหวานนะ เสียงหวาน จะสังเกตได้ว่าเสียงเครื่องเนี่ยมันจะเงียบกว่าตัวเก่านะ เพราะว่าเขาได้อัปเกรดเกี่ยวกับโซ่ราวลิ้นนะทำให้มันเงียบกว่าเดิมนะครับ อ่ะ โอเคครับ ใครสนใจคันนี้นะครับ เปิดราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าพัน บาท ฟังไม่ผิดนะ สองแสนเก้าพัน นะ โอ้โห cbr หกห้าศูนย์ อาร์ สองแสน ต้นนะฮะ หาไม่ได้แล้วนะ รีบนะ ใครสนใจนะฮะ รีบเลยนะครับ ใครสนใจที่อยากจัดไฟแนนซ์ ลองทักมาฮะ ให้คำปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์นะ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปครับ ใครสนใจคันนี้ก็ทักเข้ามาฮะ หรือว่าทักไปที่เฟซฮาสาดรถเครื่องนะครับ หรือเฟซนันเดชโทมาเดนะฮะ หรือว่าเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ของเพจไว้ด้วยนะครับ ถ้าเผื่อใครหาไม่เจอนะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ในเพจของเพจไว้ด้วยนะครับ ยังไงก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ